สวัสดีครับ วันนี้พบกับสิงห์ชอบเที่ยวครับผม วันนี้เรามาเขาใหญ่ วันนี้มาแก๊งสองล้อ
เข้าน้ำได้
มองกล้องกันหน่อย โอ้น่ารักวันนี้เรามากัน4 คัน 5 คน
โอ้ยเนี่ยผมเลยอ่ะ
จับผมไหมอ่ะจับผมนะอ่ะน้องผมนะอ่ะ
ก็รู้มาวายนนี่
ไปน้ำตกไงดิ น้ำตก หาเดียวได้เหรอ เดินไม่ไหว
ครับเราก็ มาถึงแล้วครับ เขาเขียวสูงสุด ของเขาใหญ่ ไปดูวิวกันหน่อย เนี่ยคนมาเยอะแยะครับผมวันนี้ นี่ อันนี้มาของเรามาครับ มากัน4 คันครับผม โอ้โห นี่มา4 คัน อ้าว อีกคนนึงไปไหนท่าล่ะ ซื้อน้ำ เหรอกินสปอนเซอร์ไหม เอาไหม โอ้โห ยังหนาวอยู่เหรอปุชี อ๋อชื่นชมแล้วก็อยู่ โอ้โหสวยๆเท่านั้นเลยครับ ครับเขาเดียวได้ นะครับเราเดินไปดูผาเดียวดายกัน อันนี้เราไปให้สุด
เมื่อก่อนอะปีนลงนะ ใช่ขึ้นทีแรกกับพี่เจี๊ยบอะปีนเป็นมันจะเป็น หินน่ะเดินตามร่องดินน่ะร่องหินน่ะ
เดี๋ยวนี้ก็ทำดีเป็นบันได
ตอนที่มาครั้งแรกอะ ไม่ใช่มันเป็นเหมือนทางหินทางอย่างเงี้ยเป็นแหวกลงไปเลยอะ เป็นทางเดินอยู่แต่ทางมันเนี่ยทางอย่างเงี้ย
น้องถวัน น้องพี่เมธ มาถึงแล้วครับผา เดียวได้ สวยครับผม
ตรงนี้ไงที่เขาล่วง
ตรงไหน เพื่อนๆมาอย่าออกเกินเขตสี เหลืองๆนะครับอันตราย อากาศก็ยังเย็นอยู่นะครับ บรรยากาศสวยดีครับ มีเหมือนหมอกบางๆ
เจ้าพี่เขาลงไปตรงไหนวะ
เอาละขึ้นแคมป์
มันมีทางลงอยู่
ไปครับเรามาถึงผากล้วยไม้ละ เราไปดูว่ามีน้ำกันหรือเปล่าเมื่อกี้ไปเหวนรกไม่มีครับผม แต่ได้ยินเสียงเหมือนมีน้ำไหลอยู่นะครับ เราไปดูความสวยกัน ว่าจะสวยแค่ไหน วันนี้เรามากัน4 คัน 5 คน โอ้มีน้ำอยู่ครับผมน้ำ นะครับ
ตกแล้วนรกอ่ะ
นี่เป็นไงครับเพื่อนๆสวยไหมครับน้ำตกเหวสุทัศน์
ดูวะ
หัวหน้าแก๊งจะลงมาเล่นน้ำไหมครับ
ไม่ไหว
<laughs>
เดินขาลาก
ก็จะดูประมาณนี้ครับผมเดี๋ยวจะไปกันต่ออาจจะไม่เดินลงไปครับ
กาแฟเสร็จแล้วก็ข้ามไปลงนู่นไปสตรอเบอรี่ก่อนนะ ไปสตรอเบอรี่ก่อนนะ
มันลงแล้ว
ซื้อใหม่
เพราะมันยิงมั่วไม่ได้ครับ
อร่อยเนาะ
กลิ่นมะพร้าวหอมมาก
อร่อยทุกอย่าง
มะพร้าวอร่อย
อันนี้ก็ม30ป่ะเนี่ย ใช่ไหม ตอนนี้กม30ใช่ไหมใช่ไหมพี่เมธกม30
จุดชมวิวก็ใช่ปะ
ใช่ป่ะกม30ใช่ป่ะ
ไม่รู้ว่าร้านเขาชื่ออะไรหนูก็เลยตั้งชื่อให้
คาเฟ่ลิง โหอร่อยมากครับมะพร้าวปั่นใครผ่านมามากินได้เลยครับ พี่เมฆอันได้อะไรอะคุกกี้ กินกาแฟเมื่อกี้กาแฟรสชาติไงบ้างพี่
อร่อย
อร่อยนะครับ
พอดี5 ชิ้น
เหลวกินอะไรอ่ะ
โกโก้ครับ
ครับอร่อยไหม
อร่อย ผมเลย
นี่ครับ น้องใหม่ครับ หลิวครับมาเลยครับ ที่เหลือจำได้หมดแล้ว ต้นอร่อยไหมต้นอร่อยไหมไหนไหนไหน
อร่อยเลยลองไง อร่อยอะไรพี่
ไหนไหนทำหน้าตาเลยว่าอร่อยอ่ะ
ไม่ได้กินเลยบอกอร่อยอะ เฮ้ยก็เคยกินอยู่ไม่เอา อร่อยบ้าอะไรพี่ไม่ได้กินเลย
มีการแซวด้วย
เคยกินอ้าวเหรอ มากินประจำ
เอาหรือว่าอร่อยไหมเอาชิมดูก่อน
พาเด็กมาตลอด
ไงบ้าง
ละลายในปากเลย
ละลายในปากด้วยนี่อะไรเนี่ย
เห็นป่ะ
เนื้อเปื่อยเหรอ อย่าลองก่อน
ลองเนี้ย
เด็ดก่อนโอ้ย
อร่อยจริง
สิ่งบ้าเด็ดเลยลูกเดียว มันเด็ดมันต้องหลายลูกมันรสชาติมันจะถึง
เผื่อดูแล้วหัวหน้าครับหัวหน้าเป็นไงบ้างครับดูหัวหน้าเขาจะละลายในปากไหม เป็นไงบ้างครับผม
ชีสเหรอ รู้ป่ะ
ช็อกโกแลตช็อกโกแลต
นี่ถ่ายเป็นหลักฐานแล้วเนี่ยไม่ซื้อไปฝากลูกสาวนี่ลูกสาวจะเคืองมั้ยเนี่ย
อร่อยป่ะ
อืม
อืม ผมฝากเลยเหรอมีสตรอเบอรี่ไปฝาก
ลองกินบ้างครับ
เขาทางอะไรมา
ครับผม แม่บ้านไม่ต้องโกรธนะคงไม่ซื้อฝากหรอก เอาสตรอเบอรี่เอา ไปเราไปดูสตรอเบอรี่กันครับผม ไล่ในต้องแวะสตรอเบอรี่
ใช่ครับ
กล่องเท่าไหร่จ๊ะ
อันนี้กล่องละ100ค่ะพี่ อันนี้กล่องละ200จ้ะ
อืม มีแต่ไซส์นี้ใช่ปะ
ใช่ค่ะเหลือแต่ไซส์นี้ ข้างบนเหลือไหม
มันก็เหลือหน่อยๆถ้าหาเป็นนะหาไม่เป็นนี่ไม่เจอ
ทำไมครับผม
ไซส์เล็กจะหวานกว่าค่ะ
จะเอายังไงดี
ไซส์เล็กจะหวานกว่าไซส์ใหญ่นะ
ใช่
แต่ไม่เหมือนไซส์ใหญ่
ไซส์ใหญ่มันจะฉ่ำ ไซส์เล็กมันจะหวานเลย
ชิมดูนี่เพิ่งเก็บลงมาเมื่อกี้กำลังแต่งใส่กล่องพอดีมันหมดหน้าร้านหมดลูกค้าเยอะเกินวันนี้เยอะแบบ
เป็นไงต้น
บอกไม่ถูก
หวานไหม
หวานค่ะลูกเล็กหวาน
หวาน
ง่าย
อ๋อ
ที่เนี่ยสตรอเบอรี่หวานที่อื่นเราไม่รู้นะแต่ที่เนี่ยหวานลูกค้าเยอะ
เดี๋ยวไปสิงลอง
หรืออยากใส่เป็นกล่องใหญ่อย่างเงี้ยเดี๋ยวหนูเทใส่กันให้ก็ได้
เอาป่ะ
หวานดูครับหวาน
ไปนั่งกิน
นี่อ่ะ
อย่างนี้พวกนี้มันจะแดงหมดไหม
หมดค่ะ
อืม
คืนนี้ก็แดงแล้วเนี่ย
เหรอ
ใช่
ร้อย
100อันนี้200
ต้องเท่าแดงเป็น
ต้องเลือกลูกขาวไปใช่ไหม ถึงจะพรุ่งจะกินพรุ่งนี้
ขายลูก ใช่
อยู่ได้อยู่ ไม่ลูกแดงๆไปดิไม่ลูกแดงๆไป
ใช่
กี่ถ้วยอ่ะสองกล่องนี้คิดแค่350ถ้าเอานะ
เนี่ยเหรอ
เออ
อันนี้ถุงเท่าไหร่ครับ
หน้ามืดวะ
อันนี้100ค่ะ
เนี่ย เนี่ยเอาไปเลย
อันนี้ เท่าไหร่ครับแม่ค้า
200จ้า
ครับผม
บอกไม่โดนด่านะ
อืมเราตายแล้วผม
เชิญเลยครับ นี่ครับผมของผม200
โอ้ โหแมวอ่ะ
นี่ผักแมว
เดี๋ยวถึงมากเกี่ยวหมดพอดี
<laughs>
ตลกไปเลย
ได้แล้วครับ
ที่ได้สาม
มาแล้วครับผมภารกิจสุดท้ายการจุดชมดูกระทิงครับโหดูแค่นี้แล้วกลับ
นี่ไง เราเจอแล้ว
เรามาไกล
โอ้ my god
ถึงวังน้ำเขียวครับ
ใหญ่กว่าที่คิด
เราอยากลองรถครับ ว่ารถมันแรงแค่ไหน
ใช่ป่าวะ
ไหนอะทางนู้นเนินนู้นเหรอ
อ๋อนี่มันเป็นอุทนี่ยังเป็นภูเขาใหญ่อยู่เลยใช่ปะ
ใช่ เราอยู่หลังเขาใหญ่
นู่นไงอยู่นู่น
ไหนต้องส่องกล้องไงนู่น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 
เออ
นู่นไง
อยู่ดำๆนู่น
นู่น
อยู่ร่มหมดเลยเห็นปะล่ะ
ใช่
เดี๋ยวว่า เต่าสี่บันได
ทำไมทุกคนเห็น
นู่นไงกระทิงนู่นน่ะนู่นอยู่ในร่มนู่นน่ะ
บันไดอะตัวเตี้ยไป นั่งสูงๆอ่ะ เออตัวพับอ่ะ เต่าสี่สองสองไม้มูฟ
นี่มันสำเร็จแล้วครับผมเรามาดูกระทิงกัน
มาทำงานแล้วก็
นี่มันกระทิงหรือวัววะเนี่ย
แค่นั้นแหละ
<laughs>
เดี๋ยวพี่โทรบอกแล้วขาดอะไร
ไม่มั่นใจใช่ไหมว่ากระทิงหรือวัว
กระทิงเหรอ
กระทิงใช่ไหม
แล้วก็อะไรวะเต่าสี่สอง
เป็นฝูงเลยอะ
ไหนเรา
จริงๆเป็นฝูงเลย
มองกล้องยังมองเห็นไหมเนี่ย
มองกล้องมองกล้อง
<laughs> มองเห็นเลย
กล้องมองกล้อง
นะเป็นฝูงเลยดำๆเลยใช่ปะล่ะ
ใช่ ใช่เห็นหัวเลยหูใช่เลยนี่
ใครเขาตั้งให้เหมาะขนาด
เออ
เดี๋ยวก็มานี่
ทำไมต้องมา
ก็เจ้าหน้าที่ไงเราเสีย20 บาทแล้วเขาต้องบริการเราดิ
ใช่ เรียกมาเหรอ
แล้วว่าต้องไปไล่มา
<laughs> แล้วมันไล่มาไล่ก็เรียกกระทิงไว้นะ
เยอะนะ
ใช่เยอะ มา10 ตัวได้อะ
มันไม่เอา
แล้วไอ้
หูเกิน
กล้อง
ตัวที่มันเชื่องมันอยู่ไหนวะ
เกินอะไร
10
น่าจะเดินไปหาอะไรกินตอนถังน้ำป่ะพี่
นี่แต่เดี๋ยวมันก็มาตรงนี้เย็นหน่อยอ่ะ
เออจริงอ่ะ มันนอนจริง มันนอนอย่างมีความสุขเลยอ่ะ
ใช่
มันออกลูกปีละ2 ตัวหรือเปล่า
นู่นไงเดินอยู่นู่น
ข้างเดียวอยู่
จะถ่ายวิดีโอให้เพื่อนๆดูก็ ไม่รู้ซูมตรงไหน
มีนกกระยางด้วย เห็นปะ
นู่นอยู่ตรงนู้นครับประมาณ10 ตัว
แสดงว่ามันอยู่แถวนี้หมดเลยนะหญิง
กล้องเขาจริงๆ
เนี่ยเขาแผงม้าเนี่ยมันมีหลายที่ป่ะไอตอนที่ผมดูรีวิวนะ ที่มาดูกระทิงอ่ะแล้วมันจะเป็นเนินยาวแล้วกลางเต็นท์อีกฝั่ง ลากยาวกันเลย
ฝั่งนู้นเปล่า
หน้าฝั่งนู้นเหรอ กลางคืนเนี่ยถ้าหน้าหนาวนี่หนาวเลยเนี่ย แต่ถ้าแดดนี่ไม่ต้องถาม
ไม่ต้องถามร้อนชิบหาย
<laughs>
ไหนอะไอตัวที่เลี้ยงไว้อะ
ไหนเหรอ
มันมากินแถวเนี้ย
อ๋อ
ที่ก็มาถ่ายมันอยู่แถว
ใช่มากินแถวนี้แน่
เดี๋ยวเราจะพักกันสักแป๊บหนึ่ง อาจจะรอดูกระทิงอีกสักพักหนึ่งแล้วเดี๋ยวค่อยกลับตอนนี้ก็รอดูอะไรไปเรื่อยๆรอบๆผม เดี๋ยวรอบๆ อันนี้เป็นบ้านพักหรือเปล่า อ๋อ เป็นบ้านพักเจ้าหน้าที่ ก็วันนี้ก็สำเร็จภารกิจแล้วครับ ก็เสร็จจากนี่ก็เดี๋ยวกลับกรุงเทพแล้ว เพราะว่า นั่งพักสักแป๊บนึง หมดภารกิจแล้ว ผมก็ จะปิดช่องเลยแล้วกัน ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกับกด Subscribe ด้วยครับผม สวัสดีครับ